สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ช่างแมนจากทะเลทูลจำหน่ายเครื่องมือช่างครบวงจรครับ ครั้งนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องชุด combo set 12 โวลต์ของ Makita ครับ รุ่น Cordless Combo Kit CLX224X1 นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีทั้งสว่านไร้สายนะครับกับไขควงกระแทกไร้สายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทั้ง 2 ตัวนี้ครับมีคุณลักษณะการใช้งานยังไง รวมถึงการเปิดแกะกล่องด้วยว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กล่องที่ให้มากับชุด Combo Kit Set ของ Makita นะครับ เป็นกล่องอลูมิเนียมแบบ hard case นะครับ มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับ มีหูหิ้วนะครับ สามารถหิ้วไปใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับ และกล่องยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่มีลิ้นชักครับ ไว้เก็บอุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆนะครับ ภายในกล่องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดภายในกล่องให้ดูนะครับ ภายในกล่องบรรจุด้วยแท่นชาร์จลิเธียม ไขควงกระแทก สว่านไร้สาย ดอกไขควง ใบรับประกัน คู่มือการใช้งาน และโบรชัวร์สินค้า ชุด Combo Kit Set ของ Makita ที่ให้มานะครับ ให้มาถึง 2 รุ่น 2 ตัวด้วยกันก็คือไขควงกระแทกไร้สายและสว่านไร้สายนะครับ ตัวไขควงกระแทกไร้สายที่ให้มาเป็นรุ่น TD110D นะครับ เล็กกระทัดรัดครับ การใช้งานดีเยี่ยมครับ ตัวหัวจับดอกนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีครับ สามารถจับดอกได้อย่างง่ายดายนะครับ มีความแน่นระดับหนึ่งเลยนะครับ และถอดได้ง่ายดายเช่นกันนะครับ อย่างต่อมาก็คือไฟ LED ครับ ระบบไฟ LED นี้ข้อดีก็คือสามารถทำงานในที่แสงน้อยได้นะครับ เพราะระบบไฟ LED ตรงนี้ของ Makita ที่ให้มาแสงสว่างค่อนข้างดีเลยนะครับ สิ่งต่อมาก็คือก้านสวิตช์เปลี่ยนทิศทางครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางให้หมุนไปทางซ้ายและทางขวาได้ หมุนเกลียวเข้าหรือเกลียวออกได้นะครับ ตามลักษณะการใช้งานนะครับ อย่างต่อมาก็คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิดตัวนี้สามารถควบคุมระบบมอเตอร์ให้หมุนเร็วหรือหมุนช้าได้ตามนิ้วสัมผัสนะครับ นี่ครับผม ต่อมาก็คือตะขอเกี่ยวครับ ตะขอเกี่ยวตัวนี้มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าสำหรับช่างที่ต้องขึ้นที่สูงปีนบันไดขึ้นไปต้องเกี่ยวกับเข็มขัด เกี่ยวกับกางเกงเพื่อเอาขึ้นไปนะครับ ทาง Makita ก็ผลิตมาให้นะครับ มีการออกแบบมาให้ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือระบบแบตเตอรี่ครับผม ระบบแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้ค่อนข้างง่ายดายเลยครับผม เพราะว่าทาง Makita ออกแบบมาให้ถอดเข้าถอดออกได้อย่าง ผมว่าผมมีความชอบเป็นพิเศษเลยตัวนี้นะครับ สีขาวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดขึ้นและดันออกมานะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว และวิธีใส่นะครับ ดันเข้าให้ตรงล็อกครับ และดันเข้าไปแค่นี้เองครับ สามารถใช้งานได้แล้ว อีกหนึ่งรุ่น 1 ตัวนะครับที่ให้มากับชุด Combo Kit Set ของ Makita ชุดนี้นะครับก็คือสว่านไร้สายนะครับตัวที่ให้มาคือรุ่น DF333D นะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับประสิทธิภาพการใช้งานดีเยี่ยมนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1 โลถึง 1.2 กิโลนะครับมีระบบการปรับความเร็วรอบได้ถึง 2 ระดับนะครับก็คือระดับที่ 1 นะครับ ความเร็วรอบต่ำแต่แรงบิดสูงนะครับกับ 2 ระดับที่ 2 ก็คือความเร็วรอบสูงแต่แรงบิดต่ำนะครับมาพร้อมการปรับขันสกรูถึง 20 ระดับนะครับและระบบการเจาะของดอกสว่านนะครับ หัวเจาะดอกสว่านนะครับเป็นแบบหมุนนะครับ หมุนจากหัวจับดอกสว่านได้เร็วนะครับผมสามารถจับดอกสว่านได้สูงสุด 10 มิลนะครับ พร้อมกับระบบไฟ LED ครับ ระบบไฟ LED ตรงนี้ก็เหมือนตัวไขควงกระแทกนะครับของชุด Makita ชุดนี้นะครับสามารถทำงานในที่ที่แสงน้อยที่มืดได้นะครับ มีก้านสวิตช์เปลี่ยนทิศทางนะครับสามารถขันเข้าขันออกขันซ้ายขันขวาได้ปกตินะครับผมและมีตรงกลางนะครับ เพื่อเป็นตัวล็อกไกปืนนะครับ เช่นเดียวกับตัวของไขควงนะครับ ต่อมาก็คือตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับตัวสวิตช์เปิดปิดตัวนี้สามารถปรับความเร็วรอบได้ตามนิ้วสัมผัสนะครับความเร็วรอบของมอเตอร์ถ้าเรากดน้อยกดไม่ลึกนะครับ ความเร็วรอบก็จะต่ำนะครับถ้ากดลึก ความเร็วรอบก็จะสูงนะครับ ต่อมาก็คือตัวตะขอเกี่ยวนะครับเช่นเดียวกับตัวไขควงกระแทกนะครับของ Makita ตะขอตัวนี้นะครับสามารถเกี่ยวกับเข็มขัดก็ได้นะครับเกี่ยวกับกางเกงก็ได้นะครับไว้ขึ้นที่สูงอะไรเงี้ยครับที่ต้องเกี่ยวและใช้มือปีนไต่ขึ้นไปนะครับสุดท้ายคือระบบแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่ตัวเดียวกับที่ให้กับในไขควงกระแทกนะครับ ตัวแบตเตอรี่วิธีถอดวิธีใส่เหมือนกันเลยครับกดที่ปุ่มสีขาวตรงนี้นะครับและดันออกมานะครับแบตเตอรี่ก็จะออกมาแล้วและวิธีใส่นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับดันเข้าไปนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม ชุด Combo Kit Set ของ Makita รุ่นนี้นะครับจะมีแถมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 12 โวลต์ของ Makita มา 2 ก้อนนะครับพร้อมกับแท่นชาร์จของ Makita นะครับแท่นชาร์จแท่นนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทีละก้อนนะครับในสภาวะของแบตเตอรี่ที่ไม่มีแบตเหลืออยู่เลยนะครับจะชาร์จกับแท่นชาร์จนี้ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ ในชุด Combo Kit Set ของ Makita ยังมีดอกไขควงมาให้ 2 ดอกนะครับพร้อมกับใบรับประกันนะครับและคู่มือการใช้งานนะครับ สินค้าของเราเป็นของแท้ 100% นะครับ หากคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้าชุด Combo Kit Set ของ Makita รุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทางด้านล่างนี้เลยครับ หรือคุณลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับทางหน้าร้านทะเลทูลได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แผนที่ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในครั้งหน้าคุณลูกค้าอยากให้รีวิวแกะกล่องสินค้าชนิดไหนเกี่ยวกับเครื่องมือช่างสามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ยังไงก็ต้องฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ